และตอนนี้นะคะนุกยืนอยู่กับคุณบุ๊กค่ะ เจ้าของร้าน BBK PRO สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องถามว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Hi-Kool มากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เป็นปีที่ 7 ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็นตัวแทนจำหน่ายกับทาง Hi-Kool คะ
1 แบรนด์ได้มาตรฐาน 2 ราคาไม่แพง ลูกค้าจับต้องได้หมดประมาณนี้ค่ะ การตลาดก็ใช้ได้ ลูกค้าเข้าถึงง่าย ลูกค้าส่วนใหญ่ของทางร้านจะมาจากออนไลน์ 90% ไปเลย ส่วนใหญ่จะมาจากการจองซะส่วนใหญ่ ซึ่งทำให้เรา manage จัดการง่ายว่างานเราจะเยอะวันไหน เพื่อที่จะ support ทีมช่างลงในวันที่เรางานเยอะ
จริงๆเวลาแน่นๆกี่คันคะคุณบุ๊ก
5-7 คันค่ะ สินค้าต้องมีมาตรฐานเหมาะสมกับราคาไม่สูงจนลูกค้าจับต้องไม่ได้ จริงๆระยะทนแดดทนกว่าเจ้าอื่นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าด้วยงานฟิล์มเราขายงานรับประกันอยู่แล้ว เราต้องรับประกัน เราต้องอยู่กับลูกค้าถึง 7 ปี ซึ่ง product ที่เข้ามาจะต้องทนแดดอยู่แล้ว แปลว่าลูกค้าเข้ามาหาบุ๊กปีนี้ดูแลกันผูกปิ่นโตกันจนถึง 7 ปีเลย หลักๆก็จะเป็นตัว Ceramic Black Knight แล้วก็ตัวที่ขายดีก็จะเป็นตัว Hi-Kool Beyond Ceramic ค่ะ เพราะว่าด้วย 1 ค่ากันร้อนค่อนข้างสูง แล้วก็ความเข้มหลากหลายระดับ ตัวเลือกค่อนข้างเยอะมากกว่าแบรนด์อื่นไทยอื่น ณ ตอนนี้พอมันเป็นโลกออนไลน์ลูกค้าสามารถเช็คได้หมดว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่ เจ้านี้เท่าไหร่ เจ้านั้นเท่าไหร่ ของที่ร้านเราจะบอกเลยว่า เอ้ย เราขายสูงกว่าที่อื่นนะ แต่สิ่งที่ลูกค้าได้กลับไปคือ 1 งานบริการเราไม่ไปไหนนะ เราอยู่ที่ตรงนี้ settle ตรงนี้อยู่แล้ว 7 ปี เราดูแลหลังการขายเต็มที่อยู่แล้ว ขอฝากร้านของบุ๊กด้วยนะคะ บริษัท BBK PRO จำกัดนะคะ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง3นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0846799540 เบอร์ร้านนะคะ 021569482 ค่ะ ช่องทาง Facebook นะคะ BBK Pro เลยนะคะ ชื่อร้านเลยค่ะ